เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมอีกแล้วนะครับกับการรีวิวแอปพลิเคชันออกกำลังกาย นะครับผม วันนี้เราอยู่กับแอป Fitbit เห็นไหม FIT แล้วก็ BIT นะครับ Fitbit เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของต่างประเทศนะครับไม่ใช่แอปของคนไทยเพราะฉะนั้นมันมีไหมภาษาไทยให้ทายมีไหม ไม่มีนะครับ แอปนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับผม ผมจะมารีวิวฟีเจอร์หลักๆเหมือนเดิมฟีเจอร์หลักของ 4 แอปนี้กันของแอปนี้กันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างมันมีทั้งหมด4ฟีเจอร์หลักถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะ เอาอันแรกก่อนละกันประมาณ4ฟีเจอร์นะอันแรกเป็นนับก้าวต่อวันนะครับอันตรงกลางจอเลยเห็นไหม7,027 ก้าวเนี่ย วันนี้ผมก็เดินน้อยนะครับ 7,027 ก้าวคนเราเนี่ยต้องเดิน ให้ได้1วันเนี่ยต้องอยู่ที่ 19,000 นะครับถึงจะ ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในสุขภาพที่ดีนะครับผม ต้องให้อยู่ที่ 19,000 นะต่อวันนะครับ จำนวนกิโลเมตรก็ดูตามนี้เลยข้างตรงซ้ายเห็นไหม 8.36 กิโล แคลอรี่ที่ burn ไป 2,013 แคลอรี่นะครับ ก็ปกติของมนุษย์ผู้ชาย น้ำหนัก 68 ประมาณนี้ เนี่ยมันบอก น้ำหนักผมด้วย อันนี้ ตอนโหลดมารอบแรกอ่ะคุณต้องเซตทุกอย่างนะมันจะถามเพศถามน้ำหนักถามส่วนสูงอะไรพวกนี้คุณก็เซตไปตามนั้นนะครับผมพอเข้ามาในแอปได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะมี4ฟีเจอร์หลักด้วยกันนะครับเรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่านะมา Track your exercise 5 day left this week นะครับ ดู เข้าไปปุ๊บ กดบวกไปใช่ป่ะมันจะมี แผนที่ขึ้นมาให้เราเลยเป็นแผนที่นะครับเป็น GPS นะครับผม ในเรื่องของ ทางซ้ายล่างมันจะมีให้เลือกเห็นป่ะว่าเราจะเอาอะไรนี่กดปุ๊บมันจะมีให้เลือก run walk แล้วก็ hike hike นี่คือ เป็นเหมือนชันอ่ะความชันขึ้นเดินขึ้นเขาอ่ะอะไรประมาณนั้น นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครเดินขึ้นเขาก็กด hike นะครับถ้าใครเดินก็กด walk ใครวิ่งก็กด run เอาเจอง่ายๆเงี้ยแหละภาษาอังกฤษมันไม่ยากหรอกนะ อันนี้ชิวๆนะครับ แล้วก็มี exercise type ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแบบเหมือนกับเราแท็กไว้ว่า เราทำอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ run นะครับผมแล้วก็มี กดเสียง distance time อันนี้มันจะมีบอกเหมือนกับว่าเรา เวลาเราวิ่งไปถึง1กิโลแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงพูดออกมานะครับ แล้วก็มีหน่วยเป็นกิโลเมตร กับนาทีตรงนี้นะโอเค นี่แหละก็พอเดี๋ยวผมกดเริ่มให้ดู1 2 3กดเริ่มใช่ป่ะพอกดแล้วกดเริ่มกด play ตรงนี้นะตรงปุ่มสีชมพูตรงนี้นะครับกดมาปุ๊บ มันก็จะมีเวลาให้เรานะครับแล้วก็จะมีขึ้นกิโลเมตรให้เราด้วยนะครับขวาบนเห็นป่ะมันจะมีคำว่า off กับ on คือจะเอาเสียงอ่ะก็กด on คือมัน
Voice cues on.
เหมือนกับมันจะบอกเรา มันพูดกับเราแบบเฮ้ยกิโลนึงแล้วนะเว้ยเฮ้ย2กิโลแล้วนะเว้ยโดยที่เราไม่ต้อง มาเปิดจอดูนึกออกไหมเวลาเราเหมือนกับ เราวิ่งอยู่เงี้ยเราอาจจะใส่หูฟังวิ่งฟังเพลงอะไรของเราไป เราเปิดแอปนี้ไว้เงี้ย มันก็จะ พูดกับเราว่าเอ้ย1กิโลแล้วนะ2กิโลแล้วนะอะไรเงี้ย นะแล้วมันก็มีเวลาบอก ก็ประมาณนี้นะครับไอ้ทั้ง3อันนี้ไม่รู้คืออะไรเพสเนี่ย แล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลื่อนขวาก็จะเป็นตัว เป็น distance นะครับเป็น ระยะระยะที่เราวิ่งไปดูว่าเราวิ่งไปไหนแล้วอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เนาะถ้ากด pause ปุ๊บมันก็จะให้เลือก2อันว่า จะ resume คือกลับไป exercise เก่าหรือว่าจะ finish นะครับเหมือนเดิมก็กด pause ได้แล้วกด finish แล้วเราก็กด hold to finish เพื่อเสร็จนะครับ hold คือกดค้างนะครับ hold to finish ปุ๊บนี่ เนี่ยมันบอกว่า not move คือยังไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช่ป่ะเพราะ คุณเพราะว่าผมไม่ได้เคลื่อนไหวไงผมอยู่กับที่ไงแต่ถ้าคุณเคลื่อนไหวมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะสบายๆอันต่อไปนะครับ อันนี้เป็น set weight goal นะครับเป็นเรื่องของน้ำหนักนะว่า เป็นวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับเรา body fat เท่าไหร่เราสามารถกด save ไว้ได้เห็นไหมนะเราชั่งน้ำหนักวันนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์ fat เท่าไหร่ไอ ตัวเปอร์เซ็นต์ fat เนี่ยมันต้องใช้เครื่องพวก BIA ในการวัดคือชั่งแบบพวก เรียกว่าอะไร เป็นเหมือนวิเคราะห์มวลไขมันในการวัดได้เนาะ บางคนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมก็กดขวาบนกด save ไปปุ๊บมันก็จะเข้าไปอยู่ ในนี้เห็นไหม68นะครับ set goal อันที่3อัน2ไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่นั้นอ๋อแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นกราฟนะครับโอ้เยอะแยะหมดเลยข้างล่างมันก็จะบอกว่า ข้างล่างสุดเลยนะ this week the week เนี่ย วันนี้คุณน้ำหนักเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ fat เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือคุณกด save ไว้ได้เพื่อดูประวัติเก่าๆนะครับ มันก็จะมีกราฟบอกว่า เอ้ย รอบนี้คุณขึ้นนะ รอบนี้คุณลงนะ อะไรประมาณเนี้ย มันทำเป็นกราฟได้นะครับ ดูย้อนหลังได้ ต่อไปอันที่3นะครับ เป็นการ track น้ำที่เรากินในแต่ละวันนี่แหละ สมมุติผมกดบวกปุ๊บ เฮ้ย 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 อะไรวะ <laughs> ครั้งอันแรกก่อน ช่องแรกก่อน How much did you drink คือคุณดื่มน้ำมากเท่าไหร่ในวันนี้นะ คุณอาจจะใส่เป็นเลข 500 มิลลิลิตร เอ้ย 500 ออน อะไรอย่างเงี้ยครับ คือไอ้ข้างหลังหน่วยออน คือเราไม่คุ้นใช่ป่ะ เราเปลี่ยนหน่วยเว้ย ml ไง ml ใช่ป่ะ คือเราแบบเรียกว่าอะไร เป็นขวด อันแรกเป็นออนส์นะครับ ออนที่เขาจะใช้กับฝรั่ง ฝรั่งเขาจะใช้ออนส์ อัน2เป็น cup คือแก้ว อัน3คือมิลลิลิตรที่เราใช้กันในแต่ละวันมิลลิลิตรนะครับ โอเค แล้วก็ลองใส่สมมุติ ถ้าเกิดว่าน้ำดื่มตาสิงห์ โอ้ พูดสปอนเซอร์ไปเนี่ย น้ำดื่มขวดหนึ่งใช่ก็ประมาณ 600 มิลลิลิตร 6 ขวดธรรมดาเลยนะ จะอยู่ที่ประมาณ 600 มิลลิลิตร ขวดปกติอ่ะ 7 บาท 10 บาท 7 บาท อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขวดใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ 1,500 มิลลิลิตรนะครับ ขวดใหญ่แบบ 14 บาทอ่ะ เราพูดให้เข้าใจง่ายๆในเซเว่นอ่ะ 14 บาท 1,500 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดคุณ มันจะมี Quick Add อยู่อันที่2นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณกินน้ำ1แก้วเงี้ย คุณก็กดน้ำ1แก้วใช่ป่ะ กดไปปุ๊บ กดอันแรกนะ เป็นแก้วนะครับ ปุ๊บ มันจะขึ้นมาเลย 250 นะ แล้วคุณก็กดเซฟได้เลยขวาบนนะครับ สมมุติผมกิน อันนี้ อ๋อ มันบอกด้วย มันกด2อัน สมมุติคุณกินแก้วหนึ่ง แล้วก็อีกขวดหนึ่งนะครับ 500 มันก็จะบวกให้ แล้วสมมติกดเซฟนะ ขวาบน ฟึบ เห็นไหม ขึ้นมาแหละ ว่าตอนนี้คุณน่ะ กินน้ำยังไม่ถึงครึ่งนะ คุณต้องกินอีกนะครับ คือต้องบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ย เราควรกินนะครับ ที่เราควรกินนะ จะอยู่ที่เลขนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณเลขนี้ครับ 3,000 นะครับ ก็อยู่ที่ ก็เท่ากับน้ำขวดใหญ่2ขวดอะเอา ขวด อะไรวะ ขวด14 บาท 2 ขวดอะ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปก็กด save ใช่ป่ะสมมติกด save ปุ๊บ เห็นป่ะ 3,000 เฮ้ยวันนี้คุณกินครบแล้วอ่ะมันก็จะขึ้น you did it คือคุณทำได้ เฮ้ยมึงเจ๋งอ่ะวันนี้มึงกินน้ำได้ ครบตามจำนวนเลยว่ะอะไรเงี้ย ต่อไปอันนี้คือน้ำนะพอกดที่ไม่ใช่กดบวกกดที่น้ำมันก็จะเป็นเหมือนกราฟเหมือนขึ้นมาเหมือนกันนะ คือมันก็จะบันทึกว่าเอ้ยวันนี้เรากินน้ำไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคือแล้วเมื่อวานเรากินครบไหมวันต่อไปเรากินครบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครแบบซีเรียสแบบจริงจังจริงก็สามารถ track ได้นะครับผมมันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ อย่างวันนี้ผมกินน้ำอ่ะ ครบแล้ว2ขวดอ่ะผมก็กดอย่างเงี้ยครับ กด 1,500 อ่ะบวก 1,500 อย่างเงี้ยครับก็เป็น 3,000 เนี่ยก็พอดีเลย นะครับ มันก็พอในแต่ละวันแล้วนะครับ เอาล่ะก็ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของอาหารนั่นเองนะครับอันสุดท้ายที่เป็นรูปแอปเปิลเขียวๆทุกคนเห็นปะเห็นปะเรากดเลยไว้กดบวกนะกดบวกก่อนฟึบ นะมันจะมีให้ track อาหารนะครับว่าเรากินแคลอรี่เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะ กดไปที่เลข123นะอ่ะกลับมาก่อนกดไปที่เลข123ขวาบนนะครับ กดมาปุ๊บ มันจะมีให้ track แคลอรี่นะครับที่เรากินเข้าไปในมื้อนั้นๆนะในมื้อนั้นๆโอเคไหม มันจะมีให้เลือกนะข้างล่างนะข้างบนจะเป็นตัวเลขใส่แคลอรี่สมมุติว่ามื้อนี้ผมกินไป400แคลอรี่นะครับ400แคลอรี่ใช่ไหมแล้วมันจะมีให้เลือกว่าอันนี้เป็นมื้อเช้าเปล่าหรือว่าทุกเวลาเลย อันนี้เป็น any time คือแบบทุกเวลาคือรวมกันทั้งวันอ่ะวันนี้คุณกินเท่าไหร่เงี้ยคุณก็อาจจะแบบเขียนไปทีเดียวสมมุติวันนี้ผมรู้ว่าผมกิน 1,500 เงี้ย ผมรู้ว่าผมกิน 2,500 โอ้ 2,500 เยอะไป 2,000 อย่างเงี้ย คุณก็ track ไปเลยก็ได้นะครับหรือคุณรู้ว่ามันเป็นมื้อเช้าเงี้ยคุณก็ค่อยๆ track ก็ได้อะมื้อเช้า500อะ กด lock this อ่ะ แล้วเราก็ อันนี้เป็น แบบว่า เห็นข้างบนว่ามันจะมีคำว่า frequency recent แล้วก็ custom เห็นไหมครับถ้าเกิดคุณกด custom เนี่ยมันจะให้เข้าไปปุ๊บแล้วกด add custom food ใช่ป่ะคุณสามารถ ใส่ชื่ออาหารขึ้นมาเองได้เลยนะครับสร้างชื่ออาหารขึ้นมาเองได้สมมุติว่า กะเพรา หมู สับ กะเพราหมูสับใช่ไหม สับดิ <laughs> แบรนด์ Easy Go แบรนด์ CP ก็ได้แบรนด์ CP แคลอรี่เท่าไหร่อ่ะสมมุติแคลอรี่500 500นะครับ serving size นี่คือ หน่วยบริโภคนะครับว่าไอจานนั้นอ่ะมันกินได้กี่ครั้ง หรือว่าสิ่งนั้นมันกินได้กี่ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นอาหารจานเดียวอย่างเงี้ยก็คือ1 serving size นึกออกไหม1 serving size คือ1หน่วยบริโภคนะครับ คือกินได้ครั้งเดียวอ่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นนมขวดนมหรือว่าน้ำหวานอะไรเงี้ยบางทีมันกินได้2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็ต้องแบบใส่เป็น2ครั้งไปนะครับผมมีหน่วยให้ด้วยข้างหลังเป็นกระป๋องเป็นบาร์เป็นบาร์คือเป็นแท่งนะครับอันเรียงเลยกัน อันแรกเป็นบาร์นะครับ อัน2เป็นขวดนะครับ อัน3เป็นกล่อง อัน4เป็นกระป๋อง อัน5เป็น container container คือเป็น เหมือนตู้เหรอ <laughs> ไม่รู้อะ cube ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ Cup นี่เป็นถ้วยนะครับ ไอออนนี่คือน่าจะเป็นเหมือน ปริมาณน้ำนั่นแหละ เป็นกรัม เป็นเหยือก เป็นกิโล โหเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ผมพูดไม่หมดอะเอาเป็นว่าคุณมาดูเองก็แล้วกัน นะครับ โอเค ของผมน่าจะเป็นกล่องมั้งใช่ไหม เป็นกล่องนะ เป็นข้าวกล่องอะไรอย่างนี้ Calorie from fat นะครับ คือแคลอรี่จากไขมันนะครับคือมันจะมีเขียนถูกปะเป็นพลังงานจากไขมันสมมุติอ่ะพลังงานจากไขมันสัก100นะครับ ใน500แคลมีพลังงานไขมัน100เนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็ save มันก็จะมาแหละเนี่ยเห็นไหม ว่ากะเพราหมูสับนะ อันนี้เป็น1 serving size นะอะไรเงี้ย แล้วก็กด log this มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ 1,000 แคลอรี่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับลองกด 1 2 3 ใหม่ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ มี breakfast มี lunch ก็คืออาหารเที่ยง breakfast อาหารเช้า lunch อาหารเที่ยงดินเนอร์เย็นนะครับ แล้วก็จะมี morning snack ด้วย คือถ้าคุณกินขนมตอนเช้าอ่ะ กด morning snack นะครับ แล้วก็ add calorie เข้าไป สมมติขนมคุณ 400 แคลอรี่ อุ้ย 4,000 เหลือ 400 แคลอรี่พอ แล้วกด log this มันก็จะขึ้นมาไหม นะมันจะเป็น 1,400 แล้วเห็นไหมบวกขนมตอนเช้าเข้าไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะ <coughs> มี afternoon snack แล้วก็มี evening snack ก็คือเป็น ของอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็นนะครับผม ก็แอปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ QR code เนี่ย ผมลองใช้แล้วมัน อ่านของไทยไม่ค่อยได้ นะครับผม อันนี้อาจจะคุณอาจจะไปลองใช้เองก็ได้นะ คือมันเป็นเหมือน QR code สแกนว่าให้สแกน track แคลอรี่อาหารในอาหารนะครับผม คือคุณอาจจะไปลองใช้กับสินค้าอื่นๆก็ได้นะ แต่ผมลองใช้แล้วมันไม่ได้ นะครับ ลองใช้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับทุกคน bye bye.